ขึ้นไปอีก
ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอ
กดตัวช่วย
ลำบากใจ
กดเลย
ใน
กดเลย
ที่เธอ
ใช่กดปุ่ม ล่างกดเลย
ความ
แช่ไว้
ฟ้องใจ เธอมา เป็นอย่างเดิมต่อให้เชือกพิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่เพียงยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว
อย่าออกขวานะ
รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นต้องคอยเธอเชื่อดี ไม่ต้องทุกข์อยู่ตรงนี้ให้ทรมาน
ใช้เม็ดเดียวก็พอแล้วเวลาจะเอาเร็วให้กดช่วย
ขอบใจเธอที่ทนกันมาสารแรงกัน
เป็นไง ยังไม่ทันจะอะไรเลยคือรถเพิ่งจะ10 โล แค่นี้หมดสภาพแล้ว จึงหนึ่ง น้อยมาก ดูผมดูผม ดูผม ไม่มีเหงื่อเลย เป็นอะไรที่ชิลสุดๆเขาบอก อันนี้หมดแรงแล้วแล้วคิดดูนะว่าวันที่เราจะไป ไอ้นี่นครนายก73 กิโลเนี่ย กับกลุ่มหอยทากด้วยนะจะบอกให้ ไม่น่าจะรอด นี่เพิ่ง10 โลเองแถวคลองเท่าไหร่คลอง6ขนาดนี้ครับ ใช้ไฟฟ้านะครับ ยังซอยยิกยิก จักรยานพับทั้งนั้นเลยครับวันนี้มากับกลุ่มหลายกลุ่มรู้สึกจะ3 กลุ่มได้มั้ง เยอะจริงๆ ทีนี้เรามาถ่ายรูปหมูนะครับ หมูหนิงครับเห็นไหมครับสเกล หมูหนิง นะครับพุงปิ้นเลยครับ นะครับ นี่กับผมครับผม ไปนั่งหลังแล้วกันเนาะ พร้อมยัง วันนี้จักรยานพับล้วนๆเยอะจริงๆ เยอะมากวันนี้ กลุ่มจักรยานพับนะครับวันนี้ มีสารพัดเลย ไทเลอร์อเล็กซ์มอร์ตันดาฮอน เอ็กซ์ไบ บอมตัน เยอะจริงๆขอบอกนะครับ
เดี๋ยวไปจุดพักขออาคาระศิลปินตรงนี้ฮะเลี้ยวซ้ายออกไปแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยว
เป็นไง จริงป่ะ ร้านนี้เหงื่อป่ะเหงื่อป่ะ
ธรรมดาเหงื่อต้องออก
อ๋อเหรอ
อันนี้ขี่ได้เบา
นี่ไม่เป็นไรเลยครับ
ก็ พอสมควร
อยู่ที่คนด้วย นี่ครับ เยอะมากครับ วันนี้เพียบ
ใครของใครอ่ะเน็ตของใครกันนะ เห็นมาเลย
ใช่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 ไม่ปลอดภัย
มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง นี่นึกว่าเป็นไส้ไก่มาถอดไส้ไก่มาดูแล้วเนื้อย่างไส้ไก่มันยังฉ่ำ
ที่คันชีพไปนู่นนะคะ
สวยนะครับใช้ได้เลยทีเดียว มากับกัวนะครับ รถพับ กิโลเหรอเดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้ ยังไม่เยอะหรอก บรรยากาศดีมากครับหออัครศิลปิน มาวนดูกันหน่อยอยู่แถวปทุม นี้น่าจะคลอง6ป่ะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูจากแผนที่เอาแล้วกัน ครับแรงเหลือไง หญิงปั่นหมดสภาพไปแล้วนะครับเราแรงเหลือเราเลยต้องมาปั่นดู ว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ วันนี้มากับกลุ่มรถพับ3ชมรมได้มั้ง บรรยากาศดีนะเนี่ยบอก เย็น วันนี้เย็นจริงๆ ดูข้างๆไม่เย็นได้ไง มีน้ำเลยนะ อากาศดี ดีมากไม่มีคนเลยอะ ไม่มีคนเลยครับ ขออัครศิลปิน เฉลิม เอาในหลวง อายุ80เขาว่างั้น สวยดีจัง
ภาพเลยเหรอ
เมื่อย ปั่นมาได้15 โลครับขอบอกครับ หมดสภาพ
ก็แค่เมื่อย
บ่นทันทีเลยว่าเมื่อย
หิวด้วย
นะเดี๋ยวไปกินข้าวก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด
ไม่เจ็บ
ร้านจะมีที่นั่งพอไหมเนี่ย นั่นแหละ มีร้านใหญ่ร้านใหญ่
ไม่มา
ไดโนเสาร์ ทีเร็ก ถ่ายรูปสักหน่อยอ่ะ1 2 3 1 2 3
โอ้ยเข้ามาเต็มเลยอ่ะ
นี่ครับ ชิงช้าเด็กแต่ไอหนิงเข้าไปนั่งนะครับ เต็มคอกอ่ะ ดูพุงเนี่ยเขาแมวพุงเนี่ย
เสื้อมันพับ
เหรอ
เสื้อมันพับ
อันนี้คือหออัครศิลปินนะครับ
คุณอ่ะ ใช่ อะไรนะ เรียกอะไรต้นอะไรนะ
ลงชื่อครับ ลงชื่อให้เขาด้วยตี ต้องถอดรองเท้าด้วยใช่ไหม เย็นเลย มีแอร์ด้วยครับ เย็นมาก
งานศิลปินแห่งชาติ ส่งการ์ดแจกฟรีหยิบได้เลยครับ หนังสือ
นี่เป็นเอกสารแจกฟรีนะครับ
ศิลปินแห่งชาติแนะนำศิลปินแห่งชาติแต่ละท่าน
มีหนังสือซีดีขอบคุณครับ
หยิบเรียงมาเลยก็ได้ครับหยิบเนี่ย
นี่ครับ
หยิบมาคนละหนึ่งชุดเลยนะครับ
ซีดีครับเอามาถึงยิ้มเป็นชุดหนึ่ง
ออกประตูเขียวนี่นะครับ
แผ่นหนึ่ง
ออกประตูเขียวไปซ้ายมือก็เจอห้องน้ำนะครับ
แล้วพวกนี้ถ่ายรูปได้ไหม
ได้ถ่ายได้แต่ห้ามใช้แฟลชนะครับ
อ๋อโอเค
มือจากมือถือไงครับ
ใช่ครับห้ามใช้แฟลชครับ เอาไปใส่กรอบได้ ยามประตูเขียวนะพาออกไปแล้วเป็นสีห้องนะครับ
นี่เป็นภาพวาดนะครับ ใช่แวว มี เครื่องพิมพ์โบราณนะครับ โหบางอันก็เก่ามากแล้วเนี่ยไม่เคยเห็น เย็นเลย มีแอร์ด้วยครับ เย็นมาก นี่เป็นเอกสารแจกฟรีนะครับ มีหนังสือซีดี ขอบคุณครับ
หยิบเรียงมาเลยก็ได้ครับหยิบมาเลย
นี่ หออัครศิลปิน นี่เป็นอะไรอ่ะ
ทำภาพพิมพ์นะครับ
ภาพพิมพ์โลเนียว
ทำภาพพิมพ์ ทำตามไว้เลย ครับเอาไปใส่กรอบได้ เนี่ยครับประตูเขียวนะพาออกไปเป็นสีม่วงนะครับ
เป็นภาพวาดนะครับ ใช่แวว มี เครื่องพิมพ์โบราณนะครับ โอ้บางอันก็เก่ามากแล้วเนี่ยไม่เคยเห็น
แค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรัก
หลังจากกินข้าวมาครับหนิงมีแรง หนิงปั่นแล้วตอนนี้ สบาย นี่ปั่นไปกินโยเกิร์ต ปั่นไปกินเลยมีแรง หลังจากมัม โยเกิร์ต ก็ปั่นกลับครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ หนิงเริ่มใช้ไฟฟ้าครับดูดิครับ เริ่มใช้ไฟฟ้าแล้ว ปล่อยเต็ม ไม่มีการปั่น วางรถฮะ